และในช่วงเวลาเกือบ เจ็ด เดือนเต็มของสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ อย่างที่ดิฉันคุยกับคุณพงศทัศน์ก็คือได้เห็นการกระชับพันธมิตรของรัสเซียด้วยขั้วที่หลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะการกระชับความสัมพันธ์ที่สนิทสนมมากขึ้นค่ะกับเกาหลีเหนือ เมียนมาและอิหร่านนะคะ ความเคลื่อนไหวที่รัสเซียประกาศซื้ออาวุธจากเกาหลีเหนือทางชาติตะวันตกก็อาจจะมองว่าแสดงให้เห็นว่ารัสเซียกำลังหมดอาวุธแล้ว แต่อีกด้านหนึ่งก็อาจจะหมายถึงเกาหลีเหนือที่มีศักยภาพทางอาวุธไม่น้อยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลัญธร โยธาสมุทรค่ะ
นิวยอร์กไทมส์สื่อสหรัฐเปิดเผยรายงานหน่วยข่าวกรอง ระบุว่ารัสเซียเตรียมซื้อกระสุนปืนใหญ่ และจรวดหลายล้านลูกจากเกาหลีเหนือ เพื่อนำไปใช้ในสงครามรัสเซียยูเครน แม้จะยังไม่มีรายละเอียดถึงอาวุธที่รัสเซียเตรียมซื้อจากเกาหลีเหนือ แต่ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ไม่ซับซ้อน อาจจะเป็นอาวุธในช่วงสหภาพโซเวียต หรือผลิตในเกาหลีเหนือ โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาวของสหรัฐ ประเมินว่าท่าทีของรัสเซียสะท้อนว่าคงคลังอาวุธกำลังร่อยหรอ
Just another indication of how desperate Putin's becoming. Uh, you know, he's buying drones from Iran. Now he's got to buy artillery rounds from, uh, from North Korea. Um, it's an indication of, of how much his defense industrial establishment is suffering as a result of this war, um, and the, and the, uh, the degree of desperation that he's reaching out uh, to countries like Iran and North Korea for assistance. But no indication that they're on the battlefield right now.
가 없다라고 얘기할 수 있겠습니다.
ด้านผู้เชี่ยวชาญการทหารของเกาหลีใต้
그래 서 되려 번거 롭다고 하더라 도
ประเมินว่ารัสเซียอาจจะแลกเปลี่ยนการซื้อขายอาวุธ
어, 이 철도를 이 용해, 이 용해 서
ด้วยการสนับสนุนทางเทคโนโลยีด้านนิวเคลียร์ และการพัฒนาขีปนาวุธต่อเกาหลีเหนือ รวมไปถึงพลังงาน ขณะเดียวกัน ประเมินว่าหากมีการซื้อขายเกิดขึ้นจริง การขนส่งอาวุธจำนวนมากจากเกาหลีเหนือไปรัสเซีย
나의 믿음직 한 자 위 조 침의 실체 를 보여 주게 될
น่าจะใช้การขนส่งทางรถไฟ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกสกัดกั้นจากมาตรการคว่ำบาตรของตะวันตก
이 번 육 은 방패 붉은 맹수가 되어 자 기의 본 부를 다해.
ก่อนหน้าการเปิดเผยข้อตกลงซื้ออาวุธจากเกาหลีเหนือ รัสเซียเพิ่งได้รับโดรนไร้คนขับจากอิหร่านหลายร้อยลำ เพื่อนำมาใช้ในปฏิบัติการที่ยูเครน ขณะเดียวกันมีรายงานถึงปัญหาทางเทคนิคในการใช้งาน โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐ
Indications that Russia has approached.
ตั้งคำถามถึงศักยภาพของ
Yes.
Um,
อาวุธจากอิหร่านและเกาหลีเหนือ
so a question on uh, the latest. Uh,
This information is relevant uh, to the fight in the sense that, again, it's indicative of the situation that Russia finds itself in and shows uh, the fact that they are trying to, uh, to reach out to international actors like Iran and North Korea uh, that don't have the best record when it comes to international stability.
แม้ข้อตกลงการซื้ออาวุธระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือในครั้งนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นจรวดและกระสุนปืนใหญ่ แต่มีการจับตาถึงอาวุธเทคโนโลยีขั้นสูง อย่างขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่มีความสามารถรองรับการติดหัวรบนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ อย่าง เค เอ็น ยี่สิบห้า ซึ่งถูกนำไปเปรียบเทียบกับจรวดหลายลำกล้อง เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมาส ของสหรัฐ ที่ส่งไปช่วยยูเครนจำนวนมาก ข้อมูลจาก Military Today เปรียบเทียบพิสัยพบว่าขีปนาวุธ เค เอ็น ยี่สิบห้า ของเกาหลีเหนือ ยิงได้ไกลกว่า เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมาส ที่สหรัฐส่งให้ยูเครน เพราะถูกจำกัดระยะการยิงไว้ ขณะที่ เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมาส มีศักยภาพในการเคลื่อนที่ไปได้เร็วกว่า แม้จะยังไม่มีข้อมูลว่ารัสเซียจะซื้อหนึ่งในขีปนาวุธที่มีศักยภาพสูงของเกาหลีเหนือหรือไม่ แต่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ทั้งสองชาติเผชิญแรงกดดันจากตะวันตก รัสเซียระบุว่าความสัมพันธ์สองชาติกำลังเข้าสู่ยุคทอง เกาหลีเหนือเป็นชาติแรกๆที่ออกมารับรองเอกราชของโดเนสและลูฮันส์ในภูมิภาคดอนบาส และความสัมพันธ์สองชาติก็ย้อนไปได้ถึงช่วงสงครามเกาหลีที่สหภาพโซเวียตเป็นกำลังสำคัญทั้งด้านงบประมาณอาวุธและกำลังพล จึงไม่แปลกที่ในความขัดแย้งครั้งนี้เกาหลีเหนือแสดงท่าทีพร้อมช่วยเหลือรัสเซีย ด้านสหรัฐญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ขยับท่าทีประกาศในการประชุมระหว่างเจ้าหน้าที่การทูต ย้ำพร้อมต้อนรับเกาหลีเหนือกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาเรื่องนิวเคลียร์ ท่าทีที่หลายฝ่ายตั้งคำถามว่ามาตรการคว่ำ
Очень многое нужно сделать для развития торгово-экономических связей.
บาตรต่อเกาหลีเหนือรัสเซียและอิหร่านจะยังคงมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด เมื่อประเทศเหล่านี้หันมาจับมือลดผลกระทบแรงกดดันจากการคว่ำบาตร ชลันธรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน